จัดเข้ามาแล้วนะครับกับ Mitsubishi Titan นะครับ สองจุดสี่ จี แอล นะครับ ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบ
ไมล์เพียงสองหมื่นแปด
นะครับ บอกเลยสวยสุดๆนะครับ ค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ปรุงแต่งซุ้มล้อมาให้แล้วนะครับ บอกเลยสวยสุดๆนะครับ ล้อแม็กปรุงแต่งสวยงามมากนะครับ เปลี่ยนยางใหม่ๆแล้วทั้งสี่เส้นนะครับ คิ้วกันศาสตร์มีมาให้ครบ บันไดข้างอันเล็กๆ ก็มีมาให้นะครับ บอกเลยสวยสุดๆนะครับ ตัวนี้โฟร์วินเนาะสำหรับใครที่อยากได้นะครับ ตอนเดียวโฟร์วินเอาไปเข้าสวนทำไร่บรรทุกปาล์มบรรทุกทุเรียนนะครับ บอกเลยคันนี้ตอบโจทย์สุดๆนะครับอ่าเดี๋ยวดูในส่วนของภายในกันนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของภายในนะครับ มาในส่วนของเบาะหนังนะครับเบาะหนังสวยๆแบบนี้เลยเป็นเกียร์กระปุกหกสปีดนะครับคอนโซลสีดำนะครับ วิทยุบอกเลยสวยสุดๆนะครับใครที่ได้ไปเจ้าคันนี้นะครับอ่าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน บาท ใครสนใจก็จิ้มลิงก์ใต้โปรไฟล์มานะครับ